ให้มอเตอร์ไซค์ไปไหนคะ ขายนะ นี่ ถึงจะเบิ้ลน้ำมัน น้องแกงมา มอเตอร์ไซค์ นี่มันสั่นทำไมรุ่นย่าแล้วอืม รู้จักไหมรู้จักไหมเพลงอะไร เพลงอะไร โอ้ยังหาเมนูกันอยู่
ลาบ ซ่าก็จะเป็นสไลด์เนื้อสไลด์
ซ่าไม่ซ่าเอา ถึงไม่จะเพิ่มน้ำมัน ถึงไม่จะเพิ่มน้ำมัน ตาย ตาม
ควัน
ตาย
รถไฟฟ้ามด
<laughs>
เออไม่ไม่มีไม่มีแก๊สควันแล้ว
อ่า ไม่มีแก๊สควันเอารถใช้รถไฟฟ้า
เออ
จบจบจบ
ไม่รู้จะเบิ้ลยังไงเลย
เออเบิ้ลไม่ถูก
เบิ้ลไม่ถูก ก็
เตรียมไว้ก่อน
กินนั่นเดียวให้หมดอ่ะ
เมนูอยู่สิบสองเมนูจัดไป
ใครสั่งมาต้องกินนะ
เออโอเคโฮมโฮม
ใช่โคมเนี่ย
โฟมนู้น โฟมตกแต่ง
โคมลอย
ก็โฟมอ่ะ
ใส่
ไม่
ใส่
พี่เดี๋ยวรอข้างบนดีกว่าเขาเช็คบิลแล้วครับตรงนี้ตรงนี้ครับ เขาทานข้าวเฉยๆไม่นาน
ครับ
ดอก ดอกเอื้องสามปอย
ย่าเขาเรียกว่าโคมอะไร
โอ
โคมอะไร
ดีกว่าคุณรู้จักอะไรบ้างหนึ่งสองสามสี่
โคมลอย
เห็นไหม ทางนู่นเห็นไหม
ช่อง
รู้จักอะไรบ้างรู้ไหมว่าเขาเอาไว้ทำอะไร
โอ้
เออว่าอยู่
ไม่
ดักใส่ใส่เหยื่อหรือเปล่า
ไม่ไอ้อย่างนี้ไม่อ่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเขาก็วางเงี้ยน้ำปล่อยให้น้ำมันไหล
อ่าอ่า
แล้วเขาก็เอาเหยื่อวางถึงเวลามาพอปลามันมุดเข้ามาหาห้องนี้ปุ๊บไม่รัด มันมุดเข้ามานะมุดได้แต่ว่ามันออกไม่ได้ เพราะเพราะไอไอเออข้างในมันจะเป็นเหมือนกับกลวยอย่างเงี้ยนึกออกไหมอ่าพอมันมันมันปากมันอย่างงี้ใช่ไหมพอคุณมุดเข้ามาได้เนี่ยแต่พอคุณจะออกเนี่ยมันจะเป็นแหลมแหลมอ่ะ เออ อย่างเงี้ยออกไม่ได้เขาเรียกไซไซ เขาเรียกว่าไซดักนี่แล้วพอได้เขาได้นี่เสร็จปุ๊บใช่ไหมเขาจะมาใส่ในช่องนี้ ไอ้ช่องนี้เนี่ยคือ
ตา หัวบาน
คือ เหมือนกับ เหมือนกับตะกร้าใส่อ่ะแล้วก็มีที่ฝาปิดเห็นไหม
ใจ เห็นได้ป่ะ
เออ
เห็นได้ป่ะ
แต่อันนั้นน่ะไม่รู้ต้องถามคุณย่าอันนั้นอะไร
อืม เห็นไม่ได้ โอ้
นั่นข้องอันนั้นตุ้ม
ลองก็
ไม่เคยเห็นทุกอันนั่นแหละแต่ว่า แต่ว่าแต่ว่าเออแต่ว่าคุณจะไม่รู้ว่ามันใช้งาน
เอา ปูนาไปตำตำตำแล้วเอาไปใส่ใน ใน
ข้องน่ะเหรอ
ในงาในงาแล้วเอาไป วางไว้
ปูนา
วางไว้
อันเนี้ยเหรอ
ที่ นาข้าว
อ่า
พอเช้ามาไป ปลาเข้า
อ๋อ
ปู่อะอย่างเก่งเลย
นี่แหละ คือคนเนี้ยคือ
ได้ปลาดุกตัวเท่านี้เลย
เขาทำเป็นแบบว่าเขาเขาเป็นรุ่นใหม่ไงแต่เขาเป็นแบบน่าจะมาจากแบบดอยอ่ะ ดอยแต่ว่าเขามาเรียนแบบมหาลัยแม่โจ้อะไรเงี้ยมั้ง อืม จับรุ่นนี้พร้อม
หอมเลย
หน่อยสิบเอ็ดอย่างนี้
<laughs> น้อยไปไหม โทษครับ ม่วง อุ้ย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 ไม่มีคนรอเลยอ่ะ ไม่มีคนรอเลยอ่ะ ไม่มีคนรอเลยอ่ะอ๋อมันมารอเลยเนี่ย เฮ้ยไม่รอเลยอุ้ย หิวอ่ะอุ้ยวันนี้ไม่ได้กินข้าว <laughs> เฮ้ยไม่มีคนรอเลยอ่ะดูหิวหิววันนี้ไม่ได้กินข้าวอืม วันนี้ตั้งแต่เช้าแล้วก็ยังไม่ได้กินข้าว นี่อะไรยำเส้นไก่ อันนี้อะไร อันนี้อะไรอ่ะนี่อะไร
ผักหวาน
ผักหวานอันนั้นอะไร
แกงแค เอ้ยไอ้นี่แกงแค
อันนั้นอะไรหัวปี
ปี
ไหนอันนี้น้ำพริกหนุ่ม อันนี้แกงอันนี้แกงแค อันนี้ผัดผัดผัดดอน อันนี้ลาบ ว้าวนี่ไง น้ำเงี้ยวอยู่นี่ อันนี้อะไรอ้านี่ไง น้ำลายไหลเลย <laughs> น้ำลายไหลเลยพูด เอ้ยไม่มีคนรอเลย หุยหุยหุยไม่รอเลยเว้ย <laughs> ฮะไม่ได้วู่วามนะเนี่ย วู่วามไหม อ่า <laughs> ได้เลย Happy birthday Happy birthday to you ได้เลย <laughs> Happy birthday ให้ด้วยแม่ Happy birthday ให้ก็ด้วยเออ
เอาเลยลูกเดี๋ยวจะได้เอานะเดี๋ยวเอา เอาเลยนะจ๊ะ พี่กลัวกลัวไม้โบ มากเลยค่ะ
น้ำ <laughs> หิวมากเลยเหรอเดี๋ยวพรุ่งนี้เจาะเลือดนะ
ย่าเอาไหม น้ำอ่ะ
อืม หิวหิวหิว ย่อยไหม อืมใช่ ถั่วต้มถั่วต้ม อืม
อันนี้ที่ให้นะ Happy Birthday ไม่จริงๆแล้วจะเก็บไว้กินเวลาหิว บอกแล้วเปิดหรือยัง
<laughs> ขอบคุณครับ น้ำจีน้ำเงี้ยว อะไร อืม อืมหอมใช่ไหม หอม หอม หอมมะแขวน
ฮะ
อันนี้แกงแค เห็นไหมก็ชิมดูชิมดูอ่าชิมดู อืม
น้อยกว่ายำวุ้นเส้นเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเยอะ
ซีดแล้ว ซีดเลย
บอกน้อยกว่ายำวุ้นเส้นเจ๊อาทิตย์ที่แล้วเยอะ
อึ๊บ
เอาที่แล้วมันเผ็ดมาก
เผ็ดไหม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  เผ็ดไหมไม่เผ็ดโอ้โหเก่งเว้ย เอาวางนะอันนี้ข้าวกันกิน อืมอืมอืม
เคยกินเนี้ย ถ้าไม่ใช่อาหารเหนือไม่ได้กิน
ไก่ย่างมะแขวน เอา อุ้ยขอบคุณครับ อืม เฮ้ยน่ารักเชียว เฮ้ยคุณย่า คุณย่า ไส้อั่ว <laughs> ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ
สองทุ่มครึ่ง
หัวปิดแล้ว เฮ้ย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 อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยอะไรอร่อยเนี่ย หึ อะไรอร่อยไม่รู้เอา เอาไม่รู้ ยำไก่เหรอ ยำไก่ก็คืออันนี้ ใช่ไหมไม่เผ็ดใช่ไหม เอาแล้วพี่พัดลุยแล้วหมด อืม ไม่มี อร่อยหมดทุกอย่าง เนาะ โอเค อะไรอร่อย
ทำได้ไง
หวาน ผักหวานปลาย่าง
ย่าจะถามอ่ะ สิบคน สิบสิบคนนะ เหลือคนเหลือเก้า ดูเนี่ย ต่างคนเดียวแล้วนั่งกิน โอ้ ปีทั้งปี
Good.
อืม หมกตับ อืม <laughs> ทุกอย่างราบเรียบ <laughs>
จุดประสงค์คืออะไรไม่รู้
ฮะ
ออนเซ็นหรือ
<laughs> หมดพึงพุงไปแล้วหนึ่ง
ออนเซ็นหรือ อะไรนะ
คุณย่าเผ็ดไหม
วาซาบิ
ไม่เผ็ด นี่
ไม่ใช่วาซาบิ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ทำอะไรพรุ่งนี้ทำอะไร พรุ่งนี้หาหมอหาหมอทำอะไร
อันเดียวกันไหม
เจาะเลือด
วาซาบิสับสนแล้วเนี่ย
ทดสอบทดสอบ จำได้ไหม